ไม่ใช่หมายถึงว่า AF5 จะหมดไป 6 หมดไป เราถึงจะต้องมี AF ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ที่เลือกมา
แล้วปีหน้าจะเป็นพวกเราอีกไหมคะ
8 คน
พวกเราแน่นอนครับผม
ก็มีต้องมีนะคะ เพราะว่า
ต้องมีหมายความว่าไม่ได้ทุกคนใช่ไหม
อาจจะพี่ยังไม่รู้ เพราะว่ามันอยู่ที่งบประมาณด้วย แต่ก็คงที่จะเสริมขึ้นมาเป็นของ AF11 เข้ามาเป็น
มีไมค์ดับเลยไม่
นะ
อยากให้พูด
แล้วก็จะเห็นว่าปีนี้เนี่ย พอเรามีทีวีของเราเอง True for You ถามว่าเราผลิตของเรามาเนี่ย ที่ว่าพวก True ทุยอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะ เราพยายาม เฟ้นหาความสามารถพวกเขาไม่ว่าจะเป็นด้านพิธีกรด้านอะไร ตอนนี้เราก็จะไปอัดทางด้าน True ปลูกปัญญานะคะ อย่างเช่น น้องบีมไปทำช่อง True ปลูกปัญญานะคะ แล้วก็ ละครเนี่ยแน่นอนวางพื้นไว้เลยว่าจะต้อง True for You น้องๆทุกคนก็ได้ลองเล่น แต่ว่าบางครั้งมันก็ คาดหวังว่าจะดังไม่ดังอย่างพี่เต๋าเนี่ย ก็เล่นหลายหลายครั้งเล่นดีด้วยนะคะ แต่ก็ยังไม่ทะลุเพราะพี่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ดวง อย่าคาดหวังเพียงแต่ว่าเขามีโอกาสได้เล่นได้เจอคน ได้เห็น แต่ว่าในวงการ มายาทั้งหมดเนี่ยทุกคนยอมรับในเด็ก AF ว่าเป็นเด็กมีมารยาทสิ่งหนึ่งเลยนะคะ ว่าเป็นเด็กมีมารยาททุกคนจะพูดพวกครู เพราะเราเชื่อว่าน้องๆทุกคนโดนสร้างมาด้วยความนอบน้อม แล้วก็เขาเกิดจากความรักในการโหวตในการที่ยืนอยู่ในบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาหัวใจเขาก็เป็นเด็กที่มีมารยาทแล้วก็มีความรักที่จะให้ นะคะ ก็ขอให้รักเขาไปนานๆ เราเองรับรองเราให้งานเขาตลอดถ้ามีโอกาสเราจะให้ แต่ว่าทุกอย่างมันอยู่ที่การจ้างด้วยนะคะ มันอยู่ที่การจ้าง อันนี้เราก็ไม่
อย่าสั่นอย่าสั่น
นึกว่าเราจะให้เป็นสตรีเหล็ก
ครับผม
นะ ก็อยากดูเหมือนกันว่าบทบาทใหม่จะเป็นยังไงนะคะ เป็นอยู่แล้วเป็น
ไม่เป็นครับผม
อย่างเนสนี่เขาก็ เยอะนะ
อะไรเยอะ
เยอะผลงาน ฟันเยอะ ทั้งคู่เยอะทั้งคู่ ของไอซ์นี่ก็จะเก่งทางด้านแบบให้งานอะไรไปปั๊บเขาจะ create ได้เป็นความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ของ ทั้ง แก๊ง AF10 เหมือนกันก็กำลังเรียนรู้กำลัง ไต่เต้าเรื่องของการ เรียนรู้อยู่นะคะก็มีงานเรื่อยๆก็จะให้งานตลอดนะคะก็วันนี้ที่คุณได้เห็น8คนก็ถือว่าเป็นตัวหลักของเรา เป็นตัวทำเงินให้กับบริษัท รองจากพี่เต๋าคชา นะคะแล้วก็เป็นพี่ตุ้ยแล้วก็อย่างเดิมว่า แผนปีหน้าละครเราก็ประชุมตลอดแล้วก็ทุกครั้งก็จะวางแผนว่าน้อง AF จะต้องอยู่อัดไปแล้วทีนี้กำลัง คนอื่นที่ยังไม่มีเวทีที่ยังไม่เคยเล่น ไม่ว่าจะเป็นตองหรืออะไรเนี่ยเรากำลังวางแผนพวกที่ยังไม่มีงานด้านละคร คุยกับครูรักแล้วค่ะเราจะจับเขาโดยมีครูรักที่ไม่ต้องไปเป็นทีมงานออกเป็นซีรีส์นะคะซีรีส์ให้คู่กับทางของ comedy นะคะก็คือพวกเรานั่นเองที่จะเล่นเพื่อจะฝึกของเขาก่อนที่จะไปผจญกับผู้กำกับข้างนอกที่เขาจะมาบ่นกับเราว่าแข็งเล่นไม่ดีเล่นอู้หลับมาสายอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีเลย นะคะก็ ยังไงเราก็ สนับสนุนน้องตลอดนะคะขอให้ เราไม่เคยทิ้งนะคะในนามของ True แล้วก็เราก็จะมี AF12 ต่อไป 11 แล้วก็ 12 ต่อไปเรื่อยๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เป้าครับผม ต่อไปก็ ผมนะครับเป็นตัวแทนของ งานในวันนี้นะครับก็ต้อง ไม่จริงจริงๆคือจริงๆอยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนครับที่ คอยมาเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆงานเพราะว่าถ้าสมมติพวกเราไปร้องเพลงเนี้ยถ้าไม่มีพวกพี่มาถือป้ายไฟหรือว่า คอยไปให้กำลังใจเงี้ยคือพวกเราก็แป้วเหมือนกันนะครับ รู้สึกแบบเฮ้ย มาร้องเพลงใครฟังวะ ใช่ใช่คืออยากจะขอบคุณจริงๆครับที่ คอยให้กำลังใจแล้วคอยสนับสนุนกันครับแล้วก็ ช่วยกันสนับสนุนต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีพวกพี่ๆพวกผมก็อยู่ยากนะครับผมขอบคุณครับ
เพลงแบบว่าแทนคำขอบคุณ เอาร้องเพลงแทนคำ
ช่วงเวลาที่ดีที่สุด
โอเค
The last